นี่ ตาปริงน่ะอายุ100 ปีนะ
100 กว่าปี
100 กว่าปีแต่มะม่วงนี้จะขนาดไหน
ใช่
เออนั่นแหละ
ดูศิลปะที่เขา
ดูสิลับ
แต่งเติมมาเนี่ย
เอ๊ะ แต่ปกติต้นมะม่วงมันไม่น่าจะอยู่ได้นานขนาดนี้เนาะถ้าพูดไปเนาะมันต้องตายแล้วแหละ
แต่ตามที่เขาบอกคือว่ามีอะไรนะมีองค์กำลังรอไอ้คู่ครองเขาอยู่
อ๋อเหมือนลักษณะถ้าเขาถึงที่ของเขาเขาก็จะตายของเขาเองอะไรของเขาเองงี้เหรอ
แต่ตอนนี้ นั่นแหละ แล้วทีนี้ คู่ครองของเขาที่ได้มาเกิดแล้วนะเขาได้มา นั่งภาวนาเพ เมตตา
ให้เขา
ให้เขาแล้วแล้วเขาก็ไปแล้ว
อืมทุกวันนี้เหรอ
นั่นแหละเขาว่าอย่างนั้นนะตามไสยศาสตร์เขานะ
เออ
ก็พูดตามเขาแหละ
แต่ว่า
เลย
ไม่เคยเห็นต้นมะม่วงมันออกมาแบบนี้เนาะอีลุงตุงนางอย่างนี้เนาะ
ใช่ ใช่
แต่ปกติมันจะถ้าเป็นมะม่วงป่ามันจะแค่10-20 ปีกับ
อันนี้มันเป็น
เนี่ย
มันตาย
มะม่วงอะไรคะ
มะม่วงเบาอ่ะมะม่วงตามทุ่งนานะมะม่วงเบาพวกไอ้
อ๋อ
ม่วงป่าอย่างนี้เหรอมะม่วงป่า
นั่นเลยไอ้ที่เขาไปฝาน
ลูกเล็กๆน่ะเหรอคะ
ที่ขายนั่นเลย
เออเปรี้ยวๆท่านต้องรักษาเอาไว้เป็นอนุสรณ์นะอาจารย์
อ๋อม่วงป่า ป่า
ทำไมท่านไม่สร้างเป็นอันนี้รอบๆล่ะ
เป็นที่นั่งเนาะอ๋อ
เป็นเออรอบๆให้มันเป็นอนุสรณ์ว่าเออนี่นะต้นมะม่วงอายุ
รอรอ
ก็
100 ปีอย่างนี้นะ
ถ้าจะสร้างมันไม่ต้องสร้างหรอกไปซื้อไอ้หินเนี่ย ไอ้หินนั่นมาไอ้เก้าอี้หินนั่นมา
อืมอืมอืม
แต่ถ้าเราไปเกิดไปโกไปอะไรปุ๊บทีนี้ต้นไม้ทับถมดินทับถมไปเรื่อยๆแล้ว
มันไม่เป็นธรรมชาติเขาเนาะ
เดี๋ยวมันจะ ตาย
เออเออ
ไว เนี่ยขนาดกลบดินมายังกลัวตายเหมือนกันเลย
เออ
แต่
ต้องรักษาเอาไว้
เนี่ยแต่ก่อนไอ้กิ่งมันออกเต็มนี่เลยออกเต็มนี่เลย
มะม่วงนี้มีอายุ
ก็เลยตัด
ถึง200 ปีไหม ถึงไหม
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเลย
มะม่วงนี่คืออายุ100 กว่าปีนะท่านผู้ชมคะเนี่ยมะม่วงอายุ100 ปีเห็นไหม
ร้อยกว่าปี
100 กว่าปีอ่ะเพราะว่าคนที่มีอายุ100 ปีที่ได้ตายไปแล้วที่มีอายุเป็น100 ปีก็บอกว่า เกิดขึ้นมาเขาก็เห็นมะม่วงนี้แล้วนั่นหมายความว่าคนเนี่ยอยู่100 ปีก็เห็นมะม่วงนี้แล้วก็น่าจะเป็นแบบ
วัน
เป็น100 ปีอ่ะนะ100 กว่าปีอ่ะที่ว่า
นี้พระบทใหม่เขา ทำความสะอาดอุโบสถ ได้ด็อกเตอร์มาเข้า
มาเข้า
เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย
เออ นี่ไงพระพุทธรูปพันปีนะคะ
มี